โรงบินขนาดเมตร50คูณ2เมตรครับ ซึ่ง ก็ได้ปรับหลายๆส่วนครับ เพื่อให้ แมลงวันลายนั้นเขาเรียกว่ามีความสุขถูกใจครับ ตั้งแต่ในเรื่องของธรรมชาติที่ใช้ต้นจังครับเห็นไหมครับ ต้นจังเนี่ยจะเป็นต้นที่แมลงวันลายเขาค่อนข้างจะชอบสำหรับเกาะกินอาหารผสมพันธุ์ หลับนอนครับ แล้วก็เกาะน้ำเวลาเราฉีดมินิสปริงเกอร์ตัวนี้ และอีกส่วนหนึ่งครับที่ลดอัตราการตายของแมลงวันลายขณะผสมพันธุ์ ก็ใช้หญ้าเขียวครับ ใช้หญ้าเขียวปูพื้นเลยครับ ใช้หญ้าเขียวปูพื้นเลย ซึ่งมันไม่เยอะครับตารางเมตรไม่กี่บาท ก็ทำให้แมลงวันลายที่ผสมพันธุ์ร่วงลงพื้น ปีกไม่แตะน้ำครับ ปีกไม่แตะน้ำเห็นไหมครับ เวลาเขาร่วงลงมา ปีกเขาจะไม่แตะน้ำอัตราการตายจะน้อย ก็ทำให้แมลงวันลายของเรานั้นเราเรียกว่ามีความสุขแล้วก็ปลอดภัยขณะผสมพันธุ์ และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งครับ แสงแดดที่ได้รับก็มีส่วนเหมือนกัน ความชื้นไข่ดีมากๆครับ <laughs> ไข่ดีมากๆ ดูแต่ละแผงครับ แน่นเอียดเลย ครับดูแต่ละแผงครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ครับแน่นหมดเลยครับแต่ละอัน ไม่มีที่ว่างเลยครับ แต่ละอันไม่มีที่ว่างเลย แน่นหมดเลยครับ ไข่ดีมากๆครับ ไข่ดีมากๆ ดูครับแต่ละอันไม่มีที่ว่างเลย แน่นเอียดหมดครับ แน่นหมดเลยดูชัดๆครับ ดูไข่แมลงวันลายชัดๆกันว่าเป็นยังไง ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง เห็นไหมครับ ไข่แมลงวันลายครับ <laughs> แต่ละอันนี้แน่นเลยครับ แน่นเลย ครับแน่นเลย แน่น ดูแล้วกันแน่นเลยครับโอ้โหนี่ เชือกขาดครับ ดูเชือกขาด ดูแต่ละอันนะครับ จุดหนึ่งก็น่าจะไม่ต่ำกว่า600ครับ แน่นเอียดเลยครับดูแต่ละอันไข่ดีมากๆครับ ไข่ดีมากๆ ซึ่งแต่ละส่วน เดี๋ยวไปแคะครับ <laughs> เดี๋ยวไปแคะโอ้โหมันแน่นเอียดเลย แน่นเอียดเลย เฮ้ยหยุดไข่ได้แล้วมั้งเห็นไหมครับ แต่ละอันยังไข่อยู่เลย ไหนขอถ่ายรูปหน่อยนี่แมลงวันตัวนี้ยังไข่อยู่เลยครับ ยังไข่อยู่เลยไข่ยังมีความสุขครับไม่สนใจอะไรเลย ดูนะครับว่า แมลงวันลายนี่ไข่ดีขนาดไหน แน่นเอียดเลยครับแน่นเอียดเลย <laughs> แน่นทั้งหมดครับ เดี๋ยวนี้จะเก็บสักหน่อยครับวันนี้ เห็นไหมครับว่าธรรมชาติในโรงบินก็มีส่วนสำคัญครับเดิมทีก็เอาเป็นพื้นคอนกรีตพื้นเปียกน้ำ แมลงวันลายตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์กันเสร็จร่วงลงพื้นปีกแต่น้ำตายครับตายเยอะด้วย ก็เลยใช้หญ้าเทียมเลยครับมาปลูกว่าพื้นที่ไม่เยอะ และที่สำคัญครับ ธรรมชาติในโรงบินแสงแดดความชื้น อีกส่วนหนึ่งก็คือมดครับมด ซึ่งมดนี่จะต้องดูแลให้ดีครับ ก็ ใช้เซฟฟินโรยหรือไม่ก็ผมใช้ยาที่ฉีดพ่นตามคอกวัวครับ ฉีดพ่นรอบเอาไว้ ครับกันให้ดีครับมดที่จะเข้ามาในโรงบินของเรา แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือชั้นที่เราจะวางดักแด้ครับ เป็นยังไงเอามาดูกันครับ ชั้นวางดักแด้ตัวนี้หนึ่งอย่าให้เขาโดนน้ำครับ ให้อยู่มุมมืดสักหน่อยนึงครับตัวนี้ แล้วก็ใส่ กระบะดักแด้เป็นยังไงครับมาดูครับกระบะดักแด้ นี่ครับว่านี่เป็นกระบะดักแด้ ครับที่เรา เตรียมเอาไว้ครับระยะดักแด้ ซึ่งเราก็เอาเข้าได้เลยเราเข้าดูนุ่มๆเปิดประตูน้อย ครับเห็นไหมครับว่า เราก็เอาเข้าได้เลย แล้วก็เสียบเข้าอย่างนี้ครับ ได้ทั้งหมด6ชั้นด้วยกันครับ เราก็เสียบได้เลยเลื่อนเข้าเลื่อนออก เป็นกระบะไม้ครับ กี่ชั้นเราก็ใส่ได้เลยครับ ก็เป็นชั้นวาง ระยะดักแด้ ก็ค่อนข้างจะได้ผลดีครับโรงบินขนาดเล็ก แต่ว่าหนอนค่อนข้างจะแมลงวันค่อนข้างจะไข่ดี ระบบน้ำเป็นระบบ timer ตั้งเวลาเอาไว้ทุกชั่วโมงครับ ชั่วโมงหนึ่งสเปรย์1นาที ครับสร้างความชื้นให้กับโรงบินของเรา ครับแสงแดดก็ ถือว่าสำคัญครับ แสงแดดซึ่งหลังคานี้ใช้ทำหลังคานิดนึงครับโปร่งแสงเอาไว้ <laughs> ก็มีส่วนที่ทำให้แมลงวันลายของเรานั้น ได้รับแสงแดดมีความชื้นพอผลพันธุ์ดีไข่ดีครับ